เกาะทุกกระแสเที่ยงตรงทุกประเด็น เอส เอ็ม เอส ข่าวด่วน New Plus สมัครวันนี้ใช้ฟรี สิบห้า วัน รู้ลึกวงการบันเทิงก่อนใครเจาะทุกประเด็นข่าวร้อนกับ เอส เอ็ม เอส ข่าวบันเทิง New Plus สมัครวันนี้ใช้ฟรี สิบห้า วัน สมัครคลิปฮอตนิวบุฟเฟ่กดดอกจัน สี่สองหก สี่แปดสอง สองสี่สี่หนึ่งหนึ่ง สมัครคลิปสตาร์พัทบุฟเฟ่กดดอกจัน สี่สองหก สี่แปดสอง สามสามสามหนึ่งหนึ่ง เฉพาะเครือข่าย เอ เอ เอส
อ่ะบทวนัสเป็นไงบ้างจ๊ะ
ครับตื่นเต้นมากครับได้มีโอกาสมาเป็นส่วนหนึ่งของคู่กรรมนะครับผมในเวอร์ชันนี้แล้วก็รับบทเป็นวนัสด้วยครับผมดีใจมากๆแล้วก็แล้วก็เอ่อเห็นตัวแสดงทุกคนแล้วเนี่ยรู้สึกว่าทุกคนแบบว่าเป็นมืออาชีพทุกคนเลยครับผมแล้วก็อยากจะเต็มที่กับเรื่องนี้มากๆครับ
อืมได้ดูเวอร์ชันเก่า
ก็ได้ดูบ้างเล็กน้อยครับผมแต่ว่าแต่ว่ายังไม่เขาเรียกว่าอะไรยังไม่ค่อยได้เอ่อเต็มเต็มเรื่องสักเท่าไหร่
อืมหนักใจตรงไหนที่สุดในเรื่อง
หนักใจตรงไหนก็จริงๆแล้ว คือพยายามทำการบ้านอยู่ในเรื่องของของ character ตัวละครแล้วก็พี่กวางกมลชนกเนี่ยที่เล่นซิทคอมด้วยกันก็ก็แนะนำให้เราอ่านหนังสือครับผมที่เป็นที่เป็นคู่กรรมแบบเต็มๆเรื่องจะได้รู้ว่าที่มาที่ไปของตัวละครเนี่ยเป็นยังไงจะได้เอ่อเข้าใจง่ายขึ้นด้วยครับ
อ๋อได้ได้คุยกับ
คุยครับเพราะว่าพี่กวางเนี่ยพี่กวางเขาบอกว่าเอ่อตอนแรกเขาบอกว่าเขาก็มองหาว่าเอ่อคู่กรรมเวอร์ชันนี้เนี่ยเพราะว่ามีพี่บี้มีหนูนาเล่นแล้วก็แล้วก็เขาก็มาบอกว่ากันเนี่ยคือในสายตาพี่คิดว่าน่าจะเป็นมากที่สุดอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนตอนนั้นยังไม่รู้ว่าได้เป็นหรือเปล่าแล้วก็พอได้เป็นจริงๆก็ไปบอกพี่กวางก็บอก
ตัวจริงเลยอ่ะ
ดีใจมากพี่กวางแบบว่ามองถูกเป๊ะเลย <laughs> อะไรเงี้ยครับได้เล่นด้วยครับ
อืม
ค่ะ แล้วตอนนี้แบบว่ามีทั้งมิสไซง่อนแล้วก็คู่กรรมเราจะแบ่งเวลาแยกแยะบทยังไงบ้าง
ครับ ก็โชคดีที่ว่าทางเอ่อทางพี่สารผู้กำกับเนี่ยเขาเขาให้เราได้ได้ใช้เวลากับกับมิสไซง่อนก่อนประมาณสักเดือนกว่าๆที่ที่เริ่มเล่นนะครับผมถึงจะมาเริ่มถ่ายคู่กรรมทีหลังนะครับก็เอ่อแบ่งเวลาคงจะเป็นพุธถึงอาทิตย์เนี่ยจะเป็นเล่นละครเวทีครับแล้วก็จันทร์อังคารก็จะจะถ่ายคู่กรรมครับ
แต่บทของมนัสก็โหดอยู่เหมือนกัน
ใช่ครับก็จะมีความมีความยากเหมือนกันเพราะว่าจะมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นแล้วก็แล้วก็ต้องอยู่ในด้านการเมืองด้วยเล็กน้อยครับผมก็จะต้องทำการบ้านมากขึ้น
อืมมาในแนวพีเรียดทั้งคู่เลย
ใช่ครับพีเรียดอีกแล้วฮะแอบรักด้วยเหมือนเหมือนเหมือนเรือนแพเลย
เออ เออ
<laughs> ครับ
แล้วคนจะมองว่าเรื่องนี้เออกันทำไมไม่ได้เป็นพระเอกหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะเรื่องอื่นเป็นพืระเอกมาตลอด
อ ม โอ้ยผมว่าบทนี้ก็เป็นบทบทที่สำคัญมากบทหนึ่งนะครับเพราะว่าอย่างอย่างที่เอ่อผู้กำกับบอกรวมถึงรวมถึงหลายๆคนที่พูดมาว่าบทวนัสก็เป็นอีกบทที่ เรียกได้ว่าถ้าขาดไปเนี่ยก็ก็ทำให้เรื่องมันมันไม่มีรสชาติที่เรียกได้ว่า มันมันต้องมันต้องมีบทวนัสเพราะเพราะว่าหนึ่งคือเป็นเพื่อนร่วมเรียนกับนางเอกมาตั้งแต่ตั้งแต่สมัยเรียนด้วยกันแล้วก็พอกลับมาจากเมืองนอกเนี่ยก็ได้ได้มาอยู่ในด้านเสรีไทยด้วยนะครับผมก็เป็นบทอีกบทหนึ่งที่ผมเชื่อว่าสำคัญมากๆครับ
ครับส่วนตัวเราน้อยใจไหมครับการที่ไม่ได้
ไม่เลยครับผมภูมิใจด้วยซ้ำแล้วก็แล้วก็รู้สึกว่าตั้งแต่ตั้งแต่ที่มีการแบบว่าออดิชั่นกันอะไรเงี้ยแล้วก็แล้วก็กำลังหาตัววนัสเนี่ยผมก็แอบลุ้นเหมือนกันเพราะว่าแม่ผมพ่อผมเนี่ยที่บ้านจะบอกว่าเฮ้ยการบทนี้มันก็แบบว่าเหมาะกับเราดีนะอะไรเงี้ยก็แอบลุ้นทุกคนครับผมพอพอรู้ว่าเป็นเป็นเราได้เล่นก็รู้สึกดีใจครับ
ครับ อืม
ก็คือเราเราก็ไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องเป็นบทไหนอะไรไงแค่เห็นว่าเหมาะสมกับเราเฉยๆ
อ๋อไม่ครับไม่ครับใช่ครับใช่ครับ
อืมอย่างนี้คนจะมองว่าเรามาทางด้านละครตลอดเลยหรือเปล่าคะเนี่ยเพลง
อ๋อ
ยังหายหายไปหรือยังไง
ไม่หายนะครับผมก็ต้องรอรอดูเพราะว่าเพราะว่าปลายปีนี้ก็อาจจะจะมีซิงเกิลออกมาอีกนะครับ ก็รอรอฟัง
เรียกว่ามีผลงานตลอด
ครับก็มีผลงานเรื่อยๆครับ
จะแต่งเองอีกป่ะคะ
เอาแต่งไว้อยู่แล้วครับแต่ว่าให้ให้โปรดิวเซอร์แต่งบ้างดีกว่า
เออ
ครับ
แย้มได้ไหมครับ
งานก็แบบรุ่งเยอะขนาดนี้ค่ะ Lucky in Love ด้วยไหมคะน้องฉัตรเป็นไงบ้างตอน
โอ้ไม่ครับคือเราเราไม่ได้
อืม
in love กันตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับแล้วก็เป็นเพื่อนกันอยู่แล้วแล้วก็
อืม
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร
ช่วงนี้ได้เจอกันบ่อยไหมคะ
ไม่ไม่ได้เจอเลยครับตอนนี้เราทำงานก็คือปกติจะเจอที่ที่มหาลัยอะไรเงี้ยที่ที่เรียนด้วยกันแต่ว่า ช่วงนี้คือเราก็ทำงานบางทีผมก็ไม่ค่อยได้ไปมหาลัยด้วยเขาก็ถ่ายละครด้วยก็จะแบบไม่ค่อยได้เจอกันเลย
หลายคนลุ้นแบบว่าอยากให้มีการพัฒนาสำหรับคู่เรา
<laughs> อย่าเพิ่งลุ้นดีกว่าครับเพราะว่าตอนนี้เรา ผมก็เนี่ยครับงานอย่างที่บอกว่าเจ็ดวันเลยทั้งละครเวทีทั้งละครทีวีด้วยนะครับผมก็อยากจะโฟกัสกับเรื่องของงานแล้วก็แล้วก็เรียนด้วยนะครับเพราะว่าเพราะว่าหลังจากที่เราทำงานในวงการนี้มาสักพักหนึ่งเนี่ยเราเรารู้สึกว่าเอ่อส่วนอื่นมันเป็นมันเป็นแค่สิ่งที่ อยู่ที่หลังครับแล้วก็แล้วก็ เราอยากทำตรงหน้าของเราเราอยากทำโอกาสที่เรามีทุกวันนี้ให้มันดีที่สุดก่อนแล้วก็เรื่องที่มันสำคัญรองลงมาก็ค่อยคิดทีหลังครับ
อืม